สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงาน ช่วงนี้ใกล้วันหยุดสงกรานต์เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ นอกจากเราชาวไทยประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ไม่แตกต่างกันค่ะ วันนี้คุณชาญบดีดิษฐ์เจริญ หรือพี่ท็อปจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวกรมการจัดหางาน มีข่าวดีสำหรับพี่น้องแรงงานสามสัญชาติ กัมพูชาลาวเมียนมามาบอกค่ะ สวัสดีค่ะพี่ท็อป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านด้วยนะคะ พี่ท็อปคะเข้าเรื่องกันเลย กรมการจัดหางานมีข่าวดีอะไรสำหรับแรงงานเพื่อนบ้านที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยคะ
ครับ ก็คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวสัญชาติกัมพูชา
ค่ะ
ลาวและเมียนมา เดินทางกลับ ประเทศต้นทางเพื่อร่วมงานประเพณีสงกรานต์ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
โดยการเดินทางออกหรือเข้าราชอาณาจักรในครั้งนี้ไม่ต้องยื่นคำขออนุญาตเพื่อกลับเข้ามาในราชอาณาจักรอีกหรือ Re entry Permit นะครับ และไม่มีการเสียค่าธรรมเนียม
ค่ะ
ในกรณีใดๆครับผม
ที่มาที่ไปเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ ทำไมกระทรวงแรงงานถึงเสนอเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ ก็สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
ในระหว่างการเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการของนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ย ก็ได้มีการหารือกับนายกรัฐมนตรีในประเด็นต่างๆนะครับ
ค่ะ
โดยในประเด็นทางด้านแรงงานเนี่ยได้หยิบยกเรื่องการผ่อนผันให้แรงงานกัมพูชานะครับ เดินทางกลับประเทศต้นทางเพื่อร่วมงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
โดยยกเว้นค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้อง เช่นที่เคยดำเนินการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยจึงได้มอบหมายให้กระทรวงแรงงานนะครับ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย พิจารณาดำเนินการตามหน้าหน้าที่นะครับ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง เพื่อ ผ่อนผัน ให้แรงงานต่างด้าวดังกล่าวเนี่ยสามารถกลับไปร่วมงาน
ค่ะ
ประเพณีสงกรานต์ได้โดยสะดวกลดขั้นตอนในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ เมื่อเขากลับมาทำงานในเมืองไทยอีกครั้งก็จะได้สามารถ มีแรงในการทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ แล้วที่บอกว่าเอ่อ อำนวยความสะดวกตรงนี้ ค่าค่าเรียนที่หรือค่าใช้จ่ายที่เราเราช่วยเหลือเขาไปเนี่ยมันมีราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็โดยปกติแล้วเนี่ยค่าเรียนที่ permit ที่แรงงานจะต้องเสียเนี่ยก็คือ หนึ่งพัน บาท ต่อหนึ่งคนหนึ่งครั้ง
อืมค่ะ
นะครับ ก็มาตรการนี้ก็จะทำให้แรงงานต่างด้าวเนี่ยไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมดังกล่าวในแต่ว่าต้องเดินทางออกและเข้าในช่วงระยะเวลาที่เราเสนอหรือกำหนดก็คือระหว่างวันที่หนึ่งเมษายน
ถ้า ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในช่วงนี้เท่านั้นนะครับ โดยกระบวนการในการดำเนินการเนี่ยขอเล่าในเบื้องต้นก็คือ
ค่ะ
แรงงานต่างด้าวกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็ที่มีหนังสือเดินทางหรือเอกสารใช้แทนหนังสือเดินทางเนี่ยซึ่งได้รับการตรวจลงตารหัส แอล เอ นะครับ และระยะเวลาการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเหลือไม่น้อยกว่าวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พอเวลาเดินทางออกไปถึงตรงด่านตรวจคนเข้าเมืองนะครับ
ค่ะ
ก่อนออกเนี่ยก็ขอก่อนออกนอกราชอาณาจักรก็คือตรงตม.นะครับ ขอให้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองทราบนะครับ ว่าประสงค์จะดำเนินการตามแนวทางการผ่อนผันตามมติครม.ที่กล่าวมานะครับ
ค่ะ
เพื่อที่เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยจะได้ประทับตาอนุญาตให้ออกนอกราชอาณาจักรและระบุข้อความกำกับไว้ว่าเป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับ และจะต้องเดินทางกลับเข้ามาในราชอาณาจักรภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ครับผม
พี่ท็อปคะ แล้วแนวทางนี้เนี่ย เขา เขาทำแบบนี้เป็นครั้งแรกไหมคะ หรือว่าเคยมีการทำมาก่อนแล้ว
จริงๆแล้วก่อนช่วงโควิดเนี่ยในปี หกสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ค่ะ
เนี่ยก็มีการดำเนินการในลักษณะดังกล่าว
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็หยุดไป อันนี้หยุดไปด้วยใช่เรื่องโควิดไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าหลังหกสอง
ใช่ครับ
มันมีเรื่องโควิดเนาะ
ก็สถานการณ์โควิดพอ หกสาม หกสี่ หกห้า ก็จะเป็นเรื่องโควิด
อืมน่า
จึงไม่มีมาตรการตรงนี้เกิดขึ้น
ช่วงนั้นก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับทาง ทางสาธารณสุขที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็อาจจะ
ใช่ การปิดพรมแดนต่างๆ
อ๋อค่ะ ก็จะดำเนินการแบบนี้ไม่ได้แล้ว ก็เว้นไป ตอนนี้ก็กลับมา มาช่วยเหลืออีกครั้ง
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับแรงงานต่างสัญชาติที่ทำงานอยู่ในเมืองไทยครับผม
อืม ค่ะ แล้วอันนี้เมื่อสักครู่เห็นพี่ท็อปพูดถึงระยะเวลาเงื่อนไขที่บอกว่า หนึ่ง เมษายนจนถึง สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรา เรากลับมาแรงงานเขากลับเดินทางกลับเข้ามาพ้นวันที่กำหนดไว้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นคะพี่ท็อป
ก็แรงงานที่จะเลือกใช้มาตรการตรงนี้นะครับ
ค่ะ
จะต้องกลับเข้ามาในราชอาณาจักรช้าสุดเนี่ยคือวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
กรณีกลับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งผลให้การอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเนี่ยเป็นการสิ้นสุดนะครับดังนั้นก็แรงงานที่จะเลือกใช้แนวทางหรือมาตรการที่คณะรัฐมนตรีผ่อนผันตรงนี้
อืม ค่ะ
ก็จะต้องมีกำหนดการในการกลับที่แน่ชัด
อืม
นะครับ
แล้วถ้า ถ้าสมมติพ้นวันดังกล่าวไปแล้วเนี่ย เขาจะเข้ามาทำงานอีกไม่ได้แน่นอนแหละ แล้วต้องทำยังไงคะมัน
อ่า ก็ถ้าสมมุติเลือกใช้แนวทางนี้พอกลับเข้ามาปุ๊บก็การอนุญาตวีซ่าเดิมที่เป็นวีซ่าทำงาน
ค่ะ
แอล เอ เนี่ยก็จะสิ้นสุดก็มันจะเหลืออาจจะเป็นการเดินทางผ่านการท่องเที่ยวก็ทำงานไม่ได้ถ้าอยากจะทำงานก็ต้องเข้ามาทำงานตามระบบ
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู อีกครั้งหนึ่ง
อื
ซึ่งก็จะเสียเวลา
ม อ่าก็คือ
ทั้งนายจ้างและคนต่างด้าว
เรียกว่าเริ่มกระบวนการขอใบอนุญาตทำงาน แล้วก็คือการเข้ามาทำงานในประเทศไทยทุกอย่างใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็คือถือเป็นเรื่องที่ต้องเน้นย้ำใช่ไหมคะพี่ท็อป ต้อง ต้องห้ามเด็ดขาดเลย ภายใน หนึ่ง เมษายนจนถึง สิบห้าพฤษภาคม
ใช่ใช่ครับ
หกเจ็ดเท่านั้น
ระยะเวลาต้องตามนี้
ค่ะ
นะครับ
แล้วถ้าหากรู้ว่าตัวเองมีแผน รู้แล้วแหละว่ามีแผนว่าจะเข้ามาไม่ทันภายในวันที่ สิบห้า จะต้องทำยังไงคะ
ก็อันนี้ขอแนะนำให้ดำเนินการตามแนวทางปกติก็คือการชำระค่าธรรมเนียมเอ่อ
ค่ะ
Re entry Permit หนึ่งพันบาท
ค่ะ ก็คือตอนก่อนที่จะเดินทางผ่านด่าน
เดินทางออกนอกราชอาณาจักรใช่ครับก่อนออกนะต้องก่อนออก
ค่ะ ค่ะ ก่อนออกใช่ไหมคะ ก็คือต้องแจ้งไว้เลยว่าเราขอเรียนที่
แจ้งเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็เสียค่าธรรมเนียม
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพัน บาท
ใช่ครับ
ต่อท่าน
อ่าหนึ่งท่านมีสามคนก็
อ่า
ก็สามคนละหนึ่งพันหนึ่งพัน
ค่ะ
ครับผม
แล้ว แล้วแรงงานที่ ที่เราผ่อนผันให้เนี่ย พี่ท็อปคะ มีจำนวนประมาณเท่าไหร่คะ
แรงงานที่ได้รับอนุญาตทำงานทั้งหมดอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมี สองจุดแปด ล้านคนนะครับ
ค่ะ
โดยจากที่เราสำรวจในเบื้องต้นเนี่ยมีประมาณ สองจุดสอง ล้านคนที่มีหนังสือเดินทางแล้วก็มีการตรวจลงตาแต่ว่าในจำนวน สองจุดสอง ล้านคนตรงนี้ก็โดยมากเนี่ยจะเป็นแรงงานเมียนมาหลัก
ค่ะ
หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนจะเป็นแรงงานกัมพูชาแล้วก็ลาวเนี่ยก็ประมาณ
อืม
ห้าแสนกว่าคนนะครับดังนั้นเนี่ยจากที่เราคาดการณ์เนี่ยแรงงานกลุ่มที่เดินทางออกนอกราชอาณาจักรและกลับเข้ามาตามมาตรการที่ครม.ผ่อนผันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ในราวสัก
ค่ะ
สองแสนกว่าคนนะครับก็จะเป็นกัมพูชาและลาวเป็นหลัก
อืมสองแสนกว่าคน โดยปกติเท่าที่ผ่านผ่านมานี่เขาจะ เขาก็ เขาก็ดำเนินการได้ตามปกติไม่ได้มีแออัดใดๆใช่ไหมคะ
ก็สามารถดำเนินการได้ตามปกติการมีมาตรการผ่อนผันตรงนี้ก็ช่วยทำให้การเดินทางเข้าออกตรงด่านผ่านแดนเนี่ยมีความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องไปดำเนินการรับคำขอ
อืมค่ะ
Re entry Permit นะครับก็สามารถที่จะประทับตาขาออกพร้อมทั้งการเขียน
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลว่าคนต่างด้าวคนนี้ดำเนินการตามมติครม.ตรงนี้แล้วก็จะต้องเดินทางกลับมาภายในวันที่ สิบห้า พค
ค่ะ
หกเจ็ด ก็แนะนำว่าคนต่างด้าวเนี่ยก็ควรจะบอกเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองด้วยว่าเราจะใช้มาตรการตรงนี้นะครับทางท่านตม.เนี่ยก็
ค่ะ อืมค่ะ
จะได้แจ้งหรือว่ามีการเขียนมาร์กกำกับเอาไว้ในเล่ม นะครับ
ค่ะ
เวลากลับเข้ามาก็จะได้รู้ว่าเป็นใช้สิทธิ์ตรงนี้
แล้วเขาต้องใช้หลักฐานอะไรไหมคะ ในการที่จะแจ้งว่าเขาเนี่ยเป็นแรงงานกลุ่มที่ ได้รับการผ่อนผัน
คือจริงๆโดยหลักแล้วเนี่ยในหนังสือเดินทางก็จะมีดวง
ค่ะ
วีซ่าอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
ดังนั้นทางตมเนี่ยเขาก็จะทราบอยู่แล้วล่ะว่าเป็นแรงงานต่างด้าวกลุ่มที่ได้รับการผ่อนผัน
ค่ะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ควรต้องแจ้งท่านตมก่อนนะครับ กันกันข้อผิดพลาด
ค่ะ ฟังดูแล้วสะดวกสะดวกมากเลย
ครับผม
สามารถช่วยน่าจะช่วยเหลือแรงงานประเทศเพื่อนบ้านของเราได้ พี่ท็อปคะได้รับข้อมูลครบถ้วนเลย สุดท้ายแล้วค่ะ พี่ท็อปอยากฝากอะไรถึงนายจ้างสถานประกอบการ หรือพี่น้องแรงงานเพื่อนประเทศเพื่อนบ้านของเราที่กำลังรับชมอยู่บ้างไหมคะ
ครับสุดท้ายนะครับก็ขอฝากให้นายจ้างสถานประกอบการนะครับ จ้างงานคนต่างด้าวโดยถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หากมีข้อสงสัยในการจ้างงานหรือการขอใบอนุญาตทำงานนะครับ สามารถติดตาม ข้อมูลอย่างใกล้ชิดที่ เว็บไซต์กรมการจัดหางานนะครับ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือติดต่อที่สำนักงานจัดหางาน จังหวัดทุกจังหวัดหรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่นะครับ หรือง่ายที่สุดก็คือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง กรมการจัดหางานนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความสามารถให้ข้อมูลตรงนี้อยู่ครับผม
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณชาญบดีดิจเจริญ นักวิชาการแรงงานชำนาญการจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าว ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกันในรายการของเรา พบกับสาระดีๆจากกรมการจัดหางานใน อี พี หน้า และอย่าลืมติดตามรายการแชร์ข่าวเล่าเรื่องงานผ่านช่อง YouTube PR DOE News สวัสดีค่ะ